ทำคลิปนี้ออกมาเป็นเหมือน reminder เกี่ยวกับความรักทั้งสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่วันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นมาอย่างไรสำคัญมาก อันนี้เป็นเรื่องที่เราอยากจะส่งตรงถึงคนที่อยากมีแฟนอยากมีคู่หรือว่าอยากแบบมีคนเคียงข้างอะไรอย่างเงี้ยเพื่อมอบของขวัญเนี่ย ให้ตัวเองไม่ได้ทำให้ใครชื่นชมหรือแบบรู้สึกอิจฉาหรืออะไรใดๆอะออกจากโซเชียลไปเลยเราก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่นแม้ว่าจะรักกันทุกวันอยู่แล้วอะแต่ว่าการทำอะไรให้มันพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกอะมันก็จะสามารถช่วยยืดอายุความสัมพันธ์ซึ่งกำลังจะแนะนำในต่อไปนี้ ฮัลโหลทุกคนกลับมาเจอกันในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักพูดถึงสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์บางคนอะก็อาจจะเฉยๆกับวันนี้ไม่ได้รู้สึกสลักสำคัญอะไรไม่ได้ให้ความสำคัญในขณะที่บางคนเนี่ยก็อาจจะให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นพิเศษ ขึ้นมาอีกนิดนึง ดังนั้นเราก็เลยอยากจะถือโอกาสเนี้ยเนี่ยทำคลิปนี้ออกมาเป็นเหมือน reminder เล็กๆ เกี่ยวกับความรักทั้งสำหรับคนโสดแล้วก็คนมีคู่เลยแล้วก็คลิปเนี้ยทำเนื่องในโอกาสวันวาเลนไทน์ก็จริงแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะต้องทำแค่ในเฉพาะวันวาเลนไทน์เท่านั้นนะทุกคน ก่อนอื่นเลยมีใครสงสัยแบบเราบ้างว่า วันวาเลนไทน์เนี่ยมันเป็นมาอย่างไรคือเราอะรู้แค่ว่า มีนักบุญชื่อวาเลนไทน์แค่นั้นแหละอย่างอื่นก็ อาจจะเคยรู้แล้วลืมไปแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังแบบสั้นๆ วันวาเลนไทน์เนี่ยมีจุดเริ่มต้นในยุคโรมันโบราณจากเทศกาลที่ชื่อว่า ลูเพคาเลีย ไม่แน่ใจว่าอ่านออกเสียงยังไงนะแต่ว่าเนี่ยเป็นเทศกาลที่เกี่ยวกับความรักและก็ความอุดมสมบูรณ์ต่อมาในศตวรรษที่สามเนี่ยก็เป็นเรื่องของนักบุญที่ชื่อวาเลนไทน์แห่งโรม คือเขาลักลอบจัดพิธีแต่งงานในยุคที่เขาห้ามแต่งงานแล้ววาเลนไทน์ก็เลยถูกจับ แล้วก็ตกหลุมรักกับลูกสาวของผู้คุมที่ชื่อว่าจูเลียท้ายที่สุดเนี่ยวาเลนไทน์โดนโทษ ประหารชีวิต ในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์แต่ว่าก่อนที่จะ เออ <laughs> ก่อนจะตุยอะ วาเลนไทน์ก็เขียนจดหมายหาจูเลียแล้วก็ลงท้ายด้วยคำว่า from your Valentine แล้ววลีเนี่ยก็ยังใช้กันจนถึงปัจจุบันจากนั้นในช่วงยุคกลางเนี่ยก็มีนักเขียนชาวอังกฤษคนนึงเขาเขียนกวีที่เชื่อมโยงความรักไปกับวันวาเลนไทน์แล้ววันวาเลนไทน์เนี่ยก็เลยกลายเป็นวันที่ผู้คนเขาเชื่อมโยงกับความรักแหละแล้วก็เริ่มมีการแลกเปลี่ยนจดหมายแบบจดหมายรักการ์ดของขวัญ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ประมาณนี้อันนี้คือสั้นไหมถือว่าสั้นยังสั้นแหละก็ใครอยากรู้มากกว่านี้ก็ หาเพิ่มเติมได้เลยมาพูดถึงวาเลนไทน์เวอร์ชันคนโสดก่อนคือเราว่าทุกคนอ่ะ ก็รู้อยู่แล้วแหละน่าจะต้องรู้อยู่แล้วว่าเราจะพูดอะไรทำนองว่าแบบรักตัวเองรักครอบครัวรักเพื่อนรักคนรอบข้างอะไรเงี้ย ก็ถูกแล้วนั่นแหละคือสิ่งที่เราจะพูดแต่ว่าเราจะพูดมากกว่านั้นอีกหน่อยเผื่อบางคนน่ะอยากได้ไอเดียที่จะทำวาเลนไทน์เนี่ยให้มันพิเศษกว่าเดิมแต่ต้องมาตกลงกันก่อนนะคุยกันก่อนว่าทั้งหมดเนี่ยที่ทำไปเนี่ย คือทำเพื่อตัวเองคือจะถ่ายรูปสวยๆลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยก็ ก็ทำได้อะก็แล้วแต่เราก็บังคับอะไรไม่ได้แต่ว่า ให้รู้ตัวอยู่ตลอดนะว่าที่ทำทั้งหมดเนี้ยคือเราทำเพื่อให้เรารู้สึกดียิ่งขึ้นกับตัวเอง เพื่อมอบของขวัญเนี่ย ให้ตัวเอง ไม่ได้ทำให้ใคร ชื่นชม หรือแบบรู้สึกอิจฉาหรืออะไรใดๆอ่ะ เออ เก็ตไหม แล้วก็อีกเรื่องนึงอันเนี้ยสำคัญมาก อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราอยากจะส่งตรงถึงคนที่อยากมีแฟน อยากมีคู่ หรือว่าอยากแบบมีคนเคียงข้างอะไรอย่างเงี้ย เราอะอยากจะแนะนำให้งดโซเชียลมีเดียในช่วงวาเลนไทน์ไปก่อน เพราะว่ามันมีโอกาสสูงมากที่พวกแบบ รูปคู่หรือว่ารูปแสดงความรักความสัมพันธ์ใดๆต่างๆอะทั้งของคนใกล้ตัวแล้วก็ไกลตัวหรือคนที่เราไม่รู้จักเลยอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะส่ง ผลกระทบกับความรู้สึกกับจิตใจของเราได้ โดยที่เราก็อาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำอะดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะให้ ออกจากโซเชียลไปเลย เราก็ไปทำกิจกรรมอย่างอื่น ซึ่งกำลังจะแนะนำในต่อไปนี้ วันนี้เราจะมาแนะนำกิจกรรม ห้า ข้อสำหรับคนโสด ข้อแรกเนี่ยนัดกับเพื่อนๆไปเลย นัดกับเพื่อนๆที่โสด หรือจะไม่โสดก็ได้แต่ว่าเขาต้องมาคนเดียวเขาไม่ได้พาคู่เขามาด้วย ก็ไปกินข้าวกันนะคุยกันใช้เวลาร่วมกันหรือจะไปปาร์ตี้ก็ได้เพราะว่ามันคือคืนวันศุกร์เราดูปฏิทินมาแล้ว สองสำหรับใครที่ไม่ได้อยู่กับที่บ้าน ถ้าที่บ้านก็สามารถเป็น safe zone เป็นแหล่งความอบอุ่นของเราได้ คือเราไม่ได้มีconflict อะไรรุนแรงกับที่บ้านอะไรเงี้ย ก็อาจจะไปกินข้าวเย็นด้วยกันก็ได้ ถ้ามันเป็นไปได้ ถ้าไม่ได้อยู่ไกลกันเกินอะไรเงี้ย เพราะว่าที่บ้านอ่ะก็ สามารถที่จะเป็นแหล่งความรักความอบอุ่นอีกแหล่งหนึ่งให้เราได้เหมือนกัน ข้อสามออกไปเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมคนเดียว เช่น ดูหนัง เดินห้าง เดินตลาด ไปซื้อของขวัญให้ตัวเองก็ได้ หรือว่าไปกินข้าวกินขนมในร้านโปรดที่เราชอบไป ข้อสี่ก็คือดูแลตัวเอง ไปออกกำลังกายก็ได้ หรือทำสปานวด ทำเล็บ หรือว่าจะอยู่บ้าน รักษาตัวเองมาร์กหน้า มาร์กผมสครับผิวอะไรเงี้ย หรือจะนอนเฉยๆก็ได้ก็คือการพักผ่อนเหมือนกัน และข้อสุดท้ายข้อห้าก็คือให้ ดูแล จิตใจตัวเอง มันอาจจะไม่ใช่จิตใจทั้งหมดซะทีเดียวอะนะ แต่ว่า อืม กลับมาดูแลตัวเองใส่ใจความเป็นไปความเป็นอยู่ของตัวเอง อาจจะกลับมาทบทวนเป้าหมาย ดูการเดินทางการเติบโตของเราในเดือนแรกของปี กลับมาทบทวนเป้าหมายว่าที่เราตั้งไว้เนี่ยยังเหมือนเดิมไหม มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่า มีอะไรที่เราอยากปรับอยากเปลี่ยน Habit Tracker เราเป็นยังไง อยากจะปรับ Vision Board เพิ่มเปลี่ยนแปลงอะไรไหม อะไรพวกนี้ก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ก็ จะได้สนิทกับตัวเองแล้วก็รักตัวเองมากขึ้น แต่ถ้าใครอยากทำวาเลนไทน์เนี่ยให้พิเศษขึ้นด้วยการมอบของขวัญให้ตัวเอง ก็อาจจะลองเลือกเป็นหนังสือสักเล่มก็ได้ อาจจะเป็นหนังสือเล่มที่อยากได้มานาน หรืออาจจะเป็นเล่มที่เหมาะกับ เป้าหมายของเราในช่วงนี้พอดีพูดถึง topic ที่เราสนใจ หรือพูดถึงเป้าหมายที่เราต้องการพอดีเงี้ยก็ได้ อยากจะซื้อ planner ก็ได้นะสำหรับบางคนที่อาจจะรู้สึกว่า อยากจะกลับมาจัดการชีวิตให้ดีขึ้น มันก็ยังต้นปีอยู่เผื่อใครไม่ได้ซื้อ planner เงี้ยก็อาจจะลงทุนกับ planner ดีๆสักเล่มไม่ว่าจะเป็น physical หรือ digital planner ก็ได้ หรือจะซื้อของขวัญสักชิ้นหนึ่งที่อยากได้มานานแล้ว อาจจะเป็นน้ำหอมรองเท้าเครื่องประดับ เสื้อผ้ากระเป๋าอะไรเงี้ยหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์ดูแลตัวเองในเรื่องอื่นๆ เป็นอุปกรณ์ส่งเสริมการทำงานก็ได้ การใช้ชีวิตการทำความสะอาดการดูแลบ้านอะไรเงี้ยอาจจะถือเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่จะมอบอะไรให้ตัวเอง แล้วก็อีกอย่างนึงจะซื้อดอกไม้ก็ได้ช่อดอกไม้อะไรเงี้ย I can buy myself flowers ก็ถ้าชอบถ้าเป็นคนชอบดอกไม้อยู่แล้ว ก็ซื้อได้การแบบเอามาวางในบ้านประดับในบ้านอ่ะหันไปมองทีไรก็ก็สดใสดอกไม้ก็ทำให้เราสดใสสดชื่นได้เสมอ ส่วนคนมีคู่ พวกเธอควรจะแสดงความรักกันตลอดเวลาอยู่แล้วทุกวันอยู่แล้วอะดังนั้นเราจะไม่พูดแล้วกันนะล้อเล่น แม้ว่าจะรักกันทุกวันอยู่แล้วอะแต่ว่าการทำอะไรให้มันพิเศษเพิ่มขึ้นไปอีกอะมันก็จะสามารถช่วยยืดอายุความสัมพันธ์ไปได้อีก เป็นการเพิ่มสีสันเพิ่มความสนิทสนมความใกล้ชิดกันมากขึ้น มันก็จะยิ่งแน่นแฟ้นกว่าเดิม และกิจกรรมที่จะแนะนำสำหรับคู่รักวันนี้มีอยู่หกข้อ ข้อแรกเลยก็คือว่าใครที่ทะเลาะกันอยู่ หรือว่าผิดใจกันอยู่ไม่เข้าใจกันอยู่ง้องอนกันอยู่อย่างเงี้ย ก็เคลียร์กันซะ ใช้อารมณ์ให้น้อยลงคือใช้ได้แต่ว่าอย่าใช้เยอะเกินอะแล้วก็เอาเหตุผลมาคุยกันคุยกันด้วยเหตุผลปรับความเข้าใจกันหาทางออกร่วมกันอย่างใจเย็น ข้อสองก็อยากให้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยกัน เช่น ถ้าปกติกินข้าวข้างนอกหรือว่าสั่งมาตลอดอะก็อาจจะลองทำข้าวกินกันเองสักมื้อนึง หรือถ้าปกติก็ทำกับข้าวกินกันอยู่แล้วทำอาหารกินกันอยู่แล้ว ก็อาจจะลองเมนูใหม่ ง่ายที่สุดคือถ้าใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอยู่แล้วอะดูหนังเรื่องใหม่ด้วยกันสักเรื่องหนึ่งแบบนี้เราว่าก็โอเค แต่ว่าต้องปิดสิ่งรบกวนทุกอย่างออกไปก่อน พวก noti โทรศัพท์อุปกรณ์ต่างๆอะคือปิดไปก่อน ข้อสามให้ไปสถานที่ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นลองไปกินข้าวร้านใหม่ หรือว่าไปเดินตลาดที่ไม่เคยไป เดินห้างที่ไม่เคยไป เดิน art gallery เที่ยวสวนสนุกวางแผนไปเที่ยวสุดสัปดาห์ในที่ที่ไม่เคยไปอะไรอย่างเงี้ย หรือแม้กระทั่งว่ากลับบ้านด้วยกันแต่ว่าลองไปเส้นทางใหม่ก็ได้ ข้อที่สี่ก็คือว่าไปที่ที่เคยไปก็ได้ แต่ว่าไม่ใช่ที่ที่ไปประจำทุกวันเป็นปกติ ขอให้มันเป็นที่ที่รู้สึกพิเศษอะมีความทรงจำพิเศษในสถานที่นั้นอาจจะเป็นสถานที่เดทครั้งแรก สถานที่ที่เจอกันรู้จักกันครั้งแรกคุยกันครั้งแรกหรือว่าสถานที่ที่ตกลงคบกันอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นที่ที่พิเศษ ข้อห้าก็คืออยากให้พูดคุยกัน อาจจะเป็นหัวข้อใหม่ๆไปเลยก็ได้ อย่างเช่นแบบคุยเรื่องแฟนซีไปเลยเน้นจินตนาการไปเลย หรือว่าบางคนไม่เคยคุยในเรื่องแบบในวัยเด็กอย่างเงี้ย ก็อาจจะเอามาคุยว่า เอ้ย ตอนเด็กชอบทำอะไร ชอบไปที่ไหน เคยอยากทำอาชีพอะไร แบบตอนเด็กคิดว่าโตมาจะทำอะไรอะไรพวกเนี้ย ก็คือเหมือนเราเปิดประตูเข้าไปค้นหาในสถานที่ที่เราไม่เคยไปในตัวของคู่เรา หรือจะคุย topic เดิมๆที่เคยคุยกันมาแล้วก็ได้ แต่อาจจะเป็น feel แบบกลับมา recheck ว่ายังคิดแบบเดิมอยู่ไหม เห็นแบบเดิมอยู่ไหม เรายังรู้จักกันแบบเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งไม่ใช่แบบชวนทะเลาะนะ อาจจะเป็นอย่างเช่น เออ เป้าหมายในการทำงานเปลี่ยนไปหรือเปล่า ความชอบงานอดิเรกในปัจจุบันตอนเนี้ย ความชอบอาจจะเปลี่ยนไปแล้วก็ได้ อยากจะใช้เวลาว่างทำกิจกรรมนี้แทนอะไรอย่างเงี้ย คือ ลองคุยกัน ทำความเข้าใจกัน ทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ข้อสุดท้ายก็คือข้อหก ก็คือให้ดอกไม้ ให้ของขวัญ หรือว่าจะคุยกันตกลงกันเลยก็ได้ว่า เฮ้ย เรามาแลกเปลี่ยนของขวัญกันดีกว่าวันวาเลนไทน์ปีนี้ และส่วนของขวัญที่จะแนะนำก็คือว่า ทุกคนต้องสังเกตเองอะว่าคู่รักเราชอบอะไร หรือไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหนอะไรที่จะเหมาะ หรือว่าจะลองคุยกับตัวเองดูก็ได้ว่าเราอยากให้เขาทำอะไร เออแบบเราอยากให้อะไร เราอยากให้เขาทำอะไร หรืออยากให้เขาเป็นยังไง อย่างเช่น เอ่อ เราอยากให้เขาอ่านหนังสือ เราอยากให้เขาเข้าฟิตเนส แล้วก็ซื้ออะไรที่มันเกี่ยวกับสิ่งนั้น จริงๆ ถ้าจะให้ดีนะ ก็ลองของขวัญที่แบบเป็นคู่อะ เหมาะกับเป็นคู่ คือแบบทุกครั้งที่เธอหยิบอันนี้มาใช้ ทุกครั้งที่เธอเห็นเธอจะต้องนึกถึงฉัน อะไรแบบเนี้ย เพราะมันคือของขวัญวันวาเลนไทน์อะ แล้วของขวัญที่แนะนำก็ถ้าง่ายๆ ก็เป็นของขวัญของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอะ อาจจะเป็นแบบเสื้อผ้า ข้าวของเครื่องใช้แต่ละวัน ครีมบำรุง เครื่องประดับ อาหารเสริม คือถ้าใครอยากให้แต่ว่ากลัวเลือกไม่ถูกใจ เราว่าก็บอกเขาไปเลย ว่าเนี่ยเราอยากซื้ออันนี้ให้นะ แต่ว่ากลัวไม่ถูกใจเธอ ไม่รู้เธอจะชอบอันไหน เรามีงบให้เท่านี้ ไปซื้อด้วยกันดีกว่า ก็พยายามแบบไปซื้อด้วยกัน อย่าแบบ เออ ฉันมีงบเท่านี้นะ โอนให้แล้วจบอะไรเงี้ย มันก็จะ คือบางคนก็อาจจะพิเศษ แต่สำหรับเรา มันสามารถพิเศษได้กว่านั้นอีก คือแบบทำให้ไปใช้เวลาร่วมกันด้วย ทุกครั้งที่เขาเห็นของชิ้นเนี้ย เขาจะไม่ได้นึกถึงแค่เราแล้ว แต่เขาจะนึกถึงตอนที่ไปซื้อกับเรา เห็นความพยายามว่า เออ เราอะอยากให้จริงๆ แต่ว่ากลัวไม่ถูกใจ แล้วก็ให้สิทธิ์เขาเลือกอะไรเงี้ย มัน เออ มันดูพิเศษขึ้นอะนะสำหรับเรา หรือใครจะซื้อของที่สื่อถึงความทรงจำที่มีร่วมกัน อย่างเช่นแบบอัลบั้มที่เป็นอัลบั้มรวมภาพทริปนั้นทริปนี้ หรืออาจจะเป็นอัลบั้มช่วงเวลารวมๆที่เคยใช้ด้วยกัน เอาภาพมาอัดรูปใส่กรอบก็ได้ มีอะไรอีกอะไม่รู้ว่าใครคิดออกว่าพี่มาบอกนะ หรือจะซื้อของใช้แบบคู่รักก็ได้แบบแก้วคู่กันเสื้อผ้าคู่ที่แบบอาจจะไม่ต้องแบบมายืนข้างกันแล้วมันติดกันอะแต่ว่าเออโทนสีโทนเนื้อผ้าเป็น mood เดียวกันธีมเดียวกันไว้แบบเฮ้ยเดี๋ยวใส่ไปเที่ยวกันนะอะไรเงี้ยหรือจะเป็นแหวนคู่สร้อยคู่ ต่างๆอาจจะก็อาจจะเป็นการแบบซื้อประสบการณ์ที่จะได้ใช้เวลาด้วยกัน อาจจะ จองทริปเล็กๆหรือว่าแบบ book จองคอร์สสปาไปสปาด้วยกันหรือไปนวดด้วยกัน และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้เป็น reminder ที่ยาวเหลือเกิน <laughs> แต่ใจความก็คือว่าไม่ว่าจะโสดหรือว่ามีคู่เนี่ย ทุกคนก็สามารถ enjoy กับวาเลนไทน์ได้เลยถ้าต้องการ และที่สำคัญก็คือว่าไม่จำเป็นต้องรอให้ถึงวันวาเลนไทน์ถึงจะแสดงความรักหรือทำกิจกรรมอะไรพวกนี้ จริงๆอ่ะสามารถเลือกอะไรในเนี้ยที่รู้สึกว่าทำได้ง่ายทำได้ค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเรื่อยๆก็ได้แล้วทำประจำไปเลย แล้วก็ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไร ยังไงก็รักตัวเองให้มากๆด้วยนะจ๊ะ แล้ววันนี้ไปแล้วใครมีไอเดียอะไรเพิ่มเติมก็พิมพ์มาบอก <laughs> พิมพ์มาบอกหน่อย เราเชื่อว่าทุกคนมีไอเดียที่สร้างสรรค์ครีเอทีฟกว่าเราเยอะมากอยู่แล้ว แล้วก็ Happy Valentine's Day ล่วงหน้าค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า เนื่องในวันวาเลนไทน์ก็จริงแต่ว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง รอบที่สี่เนื่องในโอกาสวาเลนไทน์ก็จริงแต่ว่าไม่จำเป็นที่จะทำแค่ในวันวาเลนไทน์เป็นอะไรอ่ะ เอาใหม่พูดอะไรเนี่ย